อ้าวสวัสดีครับมาพบกับผมแท็กซี่เจ้าเก่าน้าพวงคนเดิมนะครับเทปนี้ก็เป็นเทปที่3แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาลุ้นระทึกกันว่าผมจะได้ลูกค้าอะไรบ้างพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ลูกค้ารายแรกมาแล้วครับเฮงแต่เช้าเลยฮะ อ้าวสวัสดีครับวันนี้ไปไหนครับ
มองหน้าเดี๋ยวก็เสกหนังควายเข้าท้องเลยนี่มองหน้าเดี๋ยวก็เสกหนังควายเข้าท้องเลยนี่
เจ้าแรกก็โดนซะแล้ว สรุปจะไปไหนครับ
พาแม่หมอไปที่วัดแขก
อ๋อได้ครับ
หยุด
มีอะไรเหรอครับ
ฮะอะไรนะลูก
เอาแล้วคุยกันไหลตัวเองได้ด้วย
มีใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่จัดการเอง
คุยกับใครวะ
ในรถนี้มีอาถรรพ์แม่หมอต้องทำพิธีก่อน
เฮ้ยผมยังไม่ได้ลูกค้าเลยนะ
ไม่ทำพิธีก็ออกรถไม่ได้
เอาก็เอาไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่เอาก็เอาไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่
โอมอปติเยอปติเทเทนะอปติยาอปติเทเทนะโอม โอมอปติเยอปติเทเทนะโอมเพียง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  อ้าวไปต่อได้
กว่าจะได้ไป
เดี๋ยว
อะไรอีกล่ะ
หลังทำพิธีต้องเบิกบาน
ฮะเบิกรูทวาร
ไม่ใช่เบิกบาน
อ๋อเบิกบาน ถึงแล้วครับ
ขอบใจมากเพียงเพียงเพียง
ไม่คิดมากครับเจ้าแรกถือว่าสะเดาะเคราะห์ไป
แต่พ่วงนะพ่วงรีบไปปั๊มเถอะรีบไปปั๊มเลย
อ้าวยายเป็นไร
ไปปั๊มก่อนเลยไปปั๊มก่อนเลย
จะไปปั๊มไหนล่ะยาย
โอ๊ยปั๊มไหนก็ได้เร็วๆ
ได้ครับ ว่าแต่ยายเป็นอะไรวันนี้
ข้าปวดท้อง
ปวดท้องยายจะคลอดลูกเหรอทำไมไม่ไปโรงพยาบาลไปปั๊มทำไม
โรงพยาบาลมันไกลไม่ไปจะไปปั๊มโอ๊ยจะออกแล้วเร็วๆ
ฮะยายจะคลอดแล้วเหรอ ยายนอนลงเดี๋ยวผมทำคลอดให้
เอ้ยไม่เอาข้าจะไปปั๊ม
ไม่ต้องไปปั๊มละยายเอาตรงนี้นี่แหละ
เอ้ยได้เลย
ได้สิ
ในรถเนี่ยเหรอ
ในรถนี่แหละ เอายายเบ่งเร็ว ยะโอมเบ่งอีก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 เร็วจะออกแล้วโอ้ ยาย
เอ้ยแต่พวงยายว่าไปปั๊มดีกว่าไหม
ไม่ต้องอันยายคลอดในนี้แหละผมไม่ว่า
ไปในนี้เป็นคำตอบสุดท้ายแน่นะ
เป็นคำตอบสุดท้ายครับยายคลอดออกมาเลย
เองพูดเองนะตาพวง
เฮ้ยยายมันไม่ใช่เด็กนี่
ที่ข้าจะไปปั๊มน่ะข้าปวดขี้ไม่ได้ปวดคอดที่ข้าจะไปปั๊มน่ะข้าปวดขี้ไม่ได้ปวดคอด ขอบใจมากนะตาพวงเหม็นหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรยายมีทิชชู่ให้
แม่จ๋าช่วยลูกด้วย เมื่อกี้ยายปีกเล่นผมซะเหม็นเลยยังดีที่ได้ลูกค้ารายที่3อ้าวมาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวค่ะ เอ๊ะ จะมายุ่งอะไรกับเรานะ
แล้วจะไปไหนครับ
ไปสำเพ็งค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เอ๊ะ ไม่น่าไว้วางใจ โทรหาพี่พลอยดีกว่า
ฮัลโหลน้องดาวเหรอ หุยแบบนี้ไม่น่าไว้ใจนะ
นั่นสิคะพี่พลอยทำไงดีคะ
น้องดาวถ่ายรูปให้หมดเลยถ่ายให้ละเอียดเลยนะ
อ๋อ ถ่ายรูปเหรอคะ ถ่ายตรงไหนบ้างคะ
น้องดาวถ่ายรูปให้หมดเลยถ่ายให้ละเอียดเลยนะ
อ๋อ ได้ค่ะพี่พลอย
โอ้ยถ่ายอะไรเยอะแยะถึงแล้วลงไป
อ้าว ถึงแล้วเหรอคะ ยังถ่ายไม่ครบเลย
โอ้ยวันนี้ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวรับลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งก็เข้าบ้านแล้วครับ อ้าวไปไหนกันไอ้หนู
ไปโรงพักครับมาพวง
อ้าวจะไปโรงพักกันทำไมไรหนู
พอดีพวกเราเจอของก็เลยจะไปส่งโรงพักครับน้าพวง
เออถูกต้องเลยเจอของที่ไม่ใช่ของเราต้องเอาไปส่งโรงพัก
แต่เราเอาไปไว้ที่เดิมดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันนะเอาไปไว้ที่เดิมเผื่อเจ้าของเขามาเจอ
เราจะเอาไงดีครับ
ว่าแต่ของที่เจอมาอะไรเหรอสำคัญไหม
อ๋อ หม้อแม่นาคครับน้าพวงอ๋อ หม้อแม่นาคครับน้าพวง
ฮะหม้อแม่นาค
แล้วลองเปิดดูไหมว่าข้างในมีอะไร
โอ้ยอย่าเปิดนะพวกคุณอย่าเปิด
อ้าวน้าพวงไม่อยากรู้หรอว่าข้างในมีอะไร
ไม่อยากรู้นะไม่ใช่คนสอดรู้สอดเห็นไม่อยากรู้นะไม่ใช่คนสอดรู้สอดเห็น
เอาไงดีครับ
เอางี้เอาของไว้ที่รถเดี๋ยวนะเอาไปส่งวัดเอง
เออดีเหมือนกัน ผมฝากน้าพวงด้วยนะครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวนะจัดการให้ อ้าวลงระวังระวังกันละ
ขอบคุณครับน้าพวง
เอ๊ะทำไมหมาหอนวะ เฮ้ยแม่นาค
ไปส่งที่วัดคิดเท่าไหร่ ไปส่งที่วัดคิดเท่าไหร่
ไม่คิดจ้าฟรีจ้า ถึงแล้วครับแม่นาค
ขอบใจมาก มีเบอร์ไหม วันหลังจะให้มารับ
ไม่มีจ้ะเรียกเจ้าอื่นก็ได้จ้ะ
ไลน์ก็ได้
ไลน์ไม่เล่นจ้ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ขอบใจนะจ๊ะ ไปแล้วนะ
เอ้ายายชูมีอะไรอีกล่ะ
อันแน่วันนี้ว่างรถตะพวง
ว่างทำไมจะมาชวนคุยเล่นแบบครั้งที่แล้วไม่เอาแล้วนะ
เปล่าเปล่าว่าจะให้เอ็งสอนขับรถให้หน่อย
โอ้ยยายฉันขับรถส่งคนไม่ได้สอนขับรถ
เอาว่างแต่ปฏิเสธผู้โดยสารติดคุกหัวโตนะเว้ย
เอาอะไรของยายอีกเนี่ย
และที่สำคัญข้าจะไปฟ้องแม่ของเองด้วยว่าเองไม่ยอมรับข้า
ก็ได้นี่ถือว่ายายเป็นเพื่อนแม่ฉันนะขึ้นมาเดี๋ยวสอนขับรถให้
โอ้ย
เอ้ายายชูไปนั่งตรงนั้นจะจับพวงมาลัยได้เหรอ
น่าจะได้อยู่นะ
โอ้ยายคนบ้าที่ไหนเขาขับรถอย่างนั้นมานั่งข้างหน้าสิ
เออได้
ยายไม่มีอะไรมากถ้ายายอยากจะตรงก็เหยียบคันเร่งถ้ายายอยากจะเบรกก็เหยียบเบรก โอ้ยยายกำแพงกำแพงเบรกเบรกเบรก
โอ้ยยายยังไม่อยากเบรกอ่ะ
เบรกแล้ว
โอ้ยยังไม่เบรกอ่ะ เอาเบรกก็เบรกก็เบรกก็เบรก
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ขอบใจมากนะพวงวันนี้ยายสนุกมากเลย
ไม่เป็นไรจ้ะยายวันหน้าวันหลังอ่ะอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่บ้านเนาะไม่ต้องออกมากลางถนนเนาะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยววันหลังข้ามาใหม่
ดูเอาเถอะครับกว่าจะได้แต่ละบาทหนักหนาแค่ไหน แต่ผมก็ยังไม่ท้อนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my.